그래비티.
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ Ragnarok Special Class Rebalance episode ที่ หนึ่ง วันนี้นะฮะอยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมสตาร์จากช่อง เอส ซี for Life นะครับ เล่นอยู่เซิร์ฟ Chaos ครับ
อ่าสวัสดีครับผมผมไอซ์จากช่อง Takoyaki Channel เล่นอยู่เซิร์ฟ Chaos เหมือนกันครับผม
ก็วันนี้เนี่ยเชิญทั้งสองท่านมาก็เพื่อที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับคลาสสี่คร่าวๆเป็นไงบ้างเล่นคลาสสี่ไปแล้ว แล้วก็กิจกรรมคลาสสี่ด้วยครับผม
อ่าก็เก็บเลเวลกันโหแบบตาเหลือกเลยนะเพราะว่าต่อให้ จี ที เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ก็ไปยากตรงสูงๆนะครับแต่แต่ก็ลองมีดัน บี พี boost เวลก็ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ก็ใช้เวลาไม่ได้นานมากนะครับ
อืมสบายแบบนี้รอบหน้าก็เอาอีกไหม
รอบหน้าก็โอ้โหแต่ถ้าไม่มีดัน บี พี นี่ยากนะ <laughs> แต่มีดัน บี พี นี่ช่วยได้เยอะนะครับ
เฮ้ยแต่เดือดจริงคุณรุตผมเห็นเนี่ย ทุก map คือเก็บเวลกันเต็มทุกพื้นที่โดยเฉพาะป่าบาโฟเนี่ย
ป่าบาโฟ
เต็มทุกตารางนะครับ boost ไปก่อนเวลสองร้อยผมเห็นอยู่
อ่าเขาจะรีบเขาจะรีบไปคลาส่สี่
ใช ใช่เขาจะขึ้นไปคลาสสี่ทีนี้พอไปคลาสสี่เนี่ยทุกที่ก็เก็บเวลเร็วนะ แต่มันมีที่หนึ่งตอนช่วงก่อนเวลสองร้อยห้าสิบเนี่ย คือผมเห็นได้เลยว่าพอ monster มันเก่งเนี่ย เราก็จะมีอาชีพที่มันตีเบาเกิน
ตีเบาเกิน
เก็บเวลได้ลำบากนะครับ
อ่า เพราะว่าตีเบาเกินแบบนี้นะครับ จี ที ก็เลยอัปเดตสิ่งนี้ครับผม Class Rebalance และวันนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่อง Class Rebalance กันกับ ห้า อาชีพนะฮะ Dragon Knight Abyss Chaser Meister Biolo และ Inquisitor ครับผม เดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อนเลยครับกับ Dragon Knight อาชีพแรกครับผม อ่ะเดี๋ยวมาพูดกับ Dragon Knight ก่อนเลยดีกว่า เอาเป็นว่าก่อนหน้านี้คุณคิดว่าไงบ้างกับ Dragon Knight ในเซิร์ฟเวอร์เรา
คือที่เห็นเนี่ยอาชีพปูเนี่ยนะเขาก็ใช้ตัวของไออ๋อ
อาชีพปูเฮ้ยคุณไม่ได้เล่นคุณจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
มังกรมังกร อ๋อผมโทษโทษโทษคือที่เขาเล่นเนี่ยผมเห็นเขาใช้ ไอ บี กันเป็นหลักใช่ damage ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม
ไอ บี อ่า แล้วไงมันมีปัญหาอื่นอีกไหมฮะ
ถ้าจะมีเนี่ยคือผมจะได้เห็นอาชีพนี้เนี่ยในแบบว่าเป็นสายพ่นอารุณพ่นเนี่ยก็จะเห็นว่า damage มันจะลองลงมาเยอะอยู่
อ่าโอเค แต่ว่า rebalance ครั้งนี้นะครับ ซึ่งที่จริงมันปรับเยอะแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอผมขอแบบเจาะจงเลยแล้วกันกับ skill นี้ฮะ Storm Slash ครับผม กับทางด้านของ skill ที่แรงขึ้น และก็มีโอกาสที่ติด Double Damage ที่มากขึ้น แล้วก็ลด cooldown ลงนิดนึงเหลือ ศูนย์จุดสาม คิดว่าไง มันพอไหวไหม พอที่จะชนะ ไอ บี ไหม
damage เนี่ยผมคิดว่าถ้าได้เห็นเอ่อเนี่ยน่าจะเห็นความรัวของมัน เพราะมันเป็นจุดศูนย์สามแล้วมันก็เบิ้ลได้ง่ายขึ้น น่าจะใกล้เคียงอยู่ครับ
อืมผมว่ามันมันถึงจะเป็นเป้าเดี่ยวนะแต่ผมว่า damage มัน damage เปอร์เซ็นต์มันสูงโดยที่ไม่ต้องพึ่งของเยอะอ่ามันมาถึงปุ๊บมันก็แรงเลยมันอาจจะแบบว่าเก่งเลยก็ได้เพราะว่าอย่าง ไอ บี เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะแต่ที่มันแรงได้เพราะของหลายๆอย่างมาช่วยๆมัน
แล้วของใน patch หน้ามีอะไรน่าลุ้นไหมฮะ
อืม
แสดงว่าตัวของมันเนี่ยก็น่าจะมี item patch แล้วก็อาจจะมี item จาก Gravity เข้ามา support ให้มันรัวได้มากขึ้นหรือเปล่า
ทำไมคุณมองมาทางผมแบบนั้น อ่าโอเคโอเค Rune Knight เนี่ยนะครับนอกจากที่จะปรับ rebalance แล้วก็ยังมี skill ใหม่ครับกับทางด้านของ Dragonic Breed อะเป็นไงครับ skill นี้มีอะไรนะ คิดขนาดธาตุเผ่าทะลุ def อ่ะแต่ว่าติดปัญหา crit hit ฟรีใช่ไหมฮะแล้วก็มี cooldown ศูนย์จุดห้า แต่ส่วนใหญ่ข้อดีก็เยอะกว่าคุณคิดว่าไงบ้าง
เท่าที่ฟังมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของ เอ ซี ดี ที่น้อยลงมากๆอ่าจากของเดิมมันสองวิใช่ไหมครับมันเหลือ
อืม อ่ะพ่นเก่า
อ่าพ่นเก่าเหลือสองวิเป็นสองวิอันนี้คือของใหม่เนี่ยมันจะน้อยเหลือแค่ศูนย์จุดเท่าไหร่เอง
ศูนย์จุดหนึ่งห้า
ศูนย์จุดหนึ่งห้า
อ่าน้อยมาก
น้อยกว่า cooldown อีก
แล้วก็สามารถใช้คุณเผาคุณธาตุได้แล้วแล้วก็เปลี่ยนธาตุได้ตามอาวุธอีก
อืม
โดยรวมผมว่าน่าจะแรงขึ้นมากๆนะครับสำหรับตัวของ
น่าจะแรงขึ้นมากๆคือสำหรับสายพ่นนี้น่าจะเป็นความหวังใหม่แล้วไหม
รุ่นพ่น
skill นี้หรือคุณคิดว่าไงคือที่จริงมันอาจจะเปลี่ยนของเยอะอยู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สายพ่นเนี่ยมันไม่ได้ทำขนาดธาตุเผาไว้เลย
แต่ผมว่าน่าจะได้เยอะเพราะว่าของเก่ามันมีแค่เลือดกับตีไกล อ่าที่เพิ่ม damage ได้
ก็ ถ้าถ้าเอาเรื่อง damage ผมว่ามันต้องเยอะอยู่แล้วเพราะว่าอ่ะอย่างอาวุธเนี่ยคือมันตก patch มากเลยนะแบบว่า เอามาถึงคลาสสี่แล้วแต่ยังใส่อะไรนะไอ้การ์ดที่แบบเพิ่มตีการ์ด Archer Skeleton เนี้ย
อ๋อ โอเค
อ่ะแต่ว่าอันนี้อ่ะเราสามารถเปลี่ยนใส่
รอบนี้ใส่ไว้ไนท์ได้อ่า
White Knight ได้หรือว่าใส่
โอเค
Corrupt Wanderer ได้โอ้โหผมว่า damage มันจานแน่นอน
ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับทางด้านของ Dragon Knight ครับผมแล้วอาชีพต่อไปที่เราจะพูดถึงกันเพราะว่ามีคุณสตังอยู่ตรงนี้ฮะกับอะไรครับผม
Abyss Chaser ครับผม
<laughs> โอเคฮะเจ้าของอาชีพมาเองเลยหรือเปล่าฮะ Abyss Chaser รอบนี้ปรับ balance กับ skill เด่นๆก็คือพวกสายเวท Abyss Square แล้วก็ทางด้านของ From the Abyss เป็นไงบ้าง
ก็ตัวของ Abyss Square เนี่ยก็มีความแรงขึ้นประมาณสองเท่านะครับแล้วก็ตัวของ From the Abyss เนี่ยแรงขึ้นสี่เท่าและมันเบิ้ลได้นะครับก็แรงขึ้นอีกรวมๆก็ตะกี้นั่งคำนวณกันประมาณเกือบเกือบสิบเท่าได้
อ่าหมายความว่าคือไอตัว From the Abyss เนี่ยแรงขึ้นเกือบสิบเท่าจากเดิมที่ถ้าพูดถึงแล้วมันก็แทบจะไม่สามารถหวังผลได้ตอนนี้น่าจะหวังผลได้มากขึ้นไหมฮะ
ได้ขึ้นมากเลยครับแล้วก็มันมีตัวของเซตทานอสใช่ไหมอ่าใน บี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีความแรงของ
<laughs>
From the Abyss แรงขึ้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
อ่า
จี ที เขาให้มันเยอะ
ใช่ครับ
เขาเห็นอนาคตหรือเปล่า
ว่า <laughs> ว่าจะเอาอันนี้ใช่ไหมอันนี้แรงอ่า
อ๋อว่าจะเอาอันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับทางด้านของ Abyss Chaser น่าเสียดายไม่มี skill ใหม่ แต่ไม่เป็นไรฮะ skill อื่นก็ปรับเหมือนกันนะ ที่จริงสายธนูนะครับ สายตีใกล้ก็ปรับเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแรงขึ้นพอสมควรนะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเป็นเท่าตัวเหมือนสายเวท
อ่า สายเวทก็จะปรับเด่นมากกว่าก็เลยมาพูดคุยกันตรงนี้ เอาเป็นว่าเราจบกับทางด้านของ Abyss Chaser ดีกว่า ไปอาชีพต่อไปเนี่ยเขาไม่ได้มา แต่เราเนี่ยจะให้เกียรติเขากับ Streamer of the Year นะครับ กับ Meister ครับผม อาชีพนี้ โอ้โห ตรงนี้มีใครเล่นบ้างไหมเนี่ย
มีผมมี
อ้าว คุณมีเหรอ
ใช่ตัวละครเนี่ยผมมีแต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีนะเพราะผมเดินพอนเทล่านี่คือผมเห็นเต็มเมืองพอนเลยทุกคนยืนตั้งร้านขายของอยู่ครับในเมือง
ขายของเฉยๆนะ
เป็นอาชีพที่คนเล่นเยอะ
ใช่ครับ
อ่ะ โอเค เราพูดถึง skill ใหม่เลยดีกว่า เพราะว่ามันเด่นกว่านั้นเยอะครับ กับ skill แรกครับ Triple Laser ชี้ได้ cooldown ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แล้วก็เป็นเป้าเดี่ยวนะฮะ แบบนี้พวกคุณคิดว่า skill นี้มันแบบจะมาเป็น ดี พี เอส ใหม่ได้เลยไหม
ไอ้ Triple Laser ผมว่ามีภาพแน่นอนเพราะว่า skill มันติด cri ใช่ไหมแล้วหลังๆเนี่ย จี ที ออกของที่แบบ support แบบเพิ่ม cri damage อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมันจะดัน damage ได้สูงกว่าแน่นอนอ่ะแต่มันจะเป็น damage เป้าเดี่ยวนะก็มันเอาไว้แบบตีบอสแบบ ดี พี เอส สูงๆอะไรเงี้ยนะครับผมว่าคาดหวังได้แน่นอน
ผมว่าน่าจะน่าจะคาดหวังได้ใช่ไหมโอเค และ skill ต่อไปก็คือทางด้านของตัว Mighty Smash นะครับ Mighty Smash นี้ถ้าพูดแบบย่อๆเลยก็คือเหมือนส่วนต่อจาก Axe Storm ขึ้นมาอ่าแล้วก็มี cooldown ศูนย์จุดสาม ก็ cooldown น้อยดีนะครับ แต่จะมาเป็นแบบ skill หลักมีคนเล่นกันไหมคิดว่า
อืม damage ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือมันแรงมากแล้วมันเป็นหมู่ด้วยใช่ไหม
อ่ะกว้างด้วย
อ่ากว้างด้วยอย่างนี้ก็น่าจะเล่นง่ายนะครับผม
กว้างกว่าปันนะ
ก็นั่นแหละผมคิดว่า skill มันน่าจะแบบขวัญใจคนงบน้อยงบกลางเหมือนกันเพราะมันเป็นเอาไว้ฟาร์ม skill ที่เป็นรอบตัวได้ส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่ฟาร์มง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องโฟกัสกับการต้องเล็งเป้าอะไรเยอะมันมันจะเหมาะกับการเอามาฟาร์มอะไรเงี้ย
แล้ว ก็ถ้าพูดถึงเรื่อง ดี พี เอส ก็เป็น Triple Slash นะครับ เรื่องฟาร์มก็มีทั้งสองสายเลย เป็น Mighty Smash นะฮะ หรือว่าทางด้านของ Skill Spark เนี่ย ก็สามารถเป็น skill ฟาร์มที่ดีได้เหมือนกันนะครับผม อาชีพต่อไปเพื่อนบ้านกัน Biolo นะครับผม มาคล้ายกันเลย Biolo การปรับ balance รอบนี้ ที่จริงแล้วเนี่ย พวก skill เอ ซิด ต่างๆเนี่ยเขาก็ปรับขึ้นนะ อ่า มีลด cooldown research ของเขา แต่ว่าที่จริงแล้วมันก็ยังดูไม่ดีพอ ผมคิดว่าที่น่าสนใจมากกว่าก็คือ skill ใหม่นะครับ กับทางด้านของ Mayhemic Thorn นะครับผม skill นี้เอาเป็นว่าผมขอพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ตั้งแต่ผมได้ประกาศไปว่าจะอัพแผ่นเนี้ย คนเล่น Biolo ก็คือโอเคไม่ไม่ทำอะไรแล้วนะครับ รอเล่น skill นี้อย่างเดียวนะครับ Cart Cannon โยนทิ้งไปเลยนะครับ รอเล่น skill นี้ Mehemic Thorn กับ skill ที่หมู่กว้างติดคีได้ cooldown อ่ะศูนย์จุดเจ็ด มีข้อเสียนิดหน่อย ติด def นะครับ คุณคิดว่ามันจะชนะไหมกับ Cart Cannon
ผมคิดว่าถ้าตอนนี้นะ ตัว damage เนี่ยอาจจะเห็นว่ามันเท่ากัน แต่ความรัวเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่าตัวของ Cart Cannon ตอนนี้
คือแพ้เรื่องความรัวแน่ๆ แต่เรื่อง
ใช่
damage มีภาพสู้ได้
มีภาพแน่ๆครับผม
อ่ามีภาพสู้ได้คุณทาโกะฮะ
อ่าแล้วแต่ว่าไอ้ damage ที่คุณตามพูดถึงเนี่ยคือมันต้องแบบใช้ของค่อนข้างเยอะนะอ่าแต่อันนี้คือแบบมันแรงแบบโดยพื้นฐานเลย แต่ว่าอ่าเรื่อง ดี พี เอส ก็ต้องยอมแหละว่าถ้ามี Cart Cannon ถ้ามีของครบเนี่ยมันก็จะบีเบิลได้ skill รัวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่มีไม่มี motion แล้วเนาะอ่าแต่ว่าถ้าสมมติเอาไปฟาร์มหรือไปเก็บเวลเนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็นต้องรัวมากเราแค่แบบ ถ้ามัน one hit ได้ก็คือ one hit
แล้วมันแรงอยู่แล้ว
ก็คือแล้วมันแรงอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องแบบกดรัวไงอ่าถ้าไปตีบอสมันอาจจะแบบ ดี พี เอส อาจจะแบบ drop หน่อยแต่ถ้าเอาไปเรื่องฟาร์มหรือไปเก็บเลเวลหรือไปทำอะไรก็ตามเนี่ยผมว่ามันเพียงพอ
ถึงว่ามันอาจจะยังแบบรัวไม่เท่า Cart Cannon ดี พี เอส อาจจะยังสู้ไม่ได้ แต่ว่ามันเอาไปทำอย่างอื่นได้ อย่างฟาร์มก็ยังสบายถูกไหมนะครับ โอเค ผมว่าเอาจริงๆแล้ว skill นี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งสายแล้วกันนะครับ ที่ถ้าให้พูดถึงก็เป็นสาย cri แล้วกันนะครับ จี ที ก็อาจจะมีของมาช่วยหรือเปล่าตรงนี้ เพราะอย่างที่คุยกันติด cooldown เขาต้องการสิ่งนี้นะครับไบโอโลต้องการสิ่งนี้ครับผม โอเค และสุดท้ายเลยนะครับ น่าจะทั้งคู่เลยหรือเปล่าฮะ กับอาชีพนี้ฮะ Inquisitor นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร ขวัญใจ
สายฟรีอาชีพงบน้อยนะครับ ที่จริงใจ
อาชีพงบน้อยที่จริงใจแต่ว่ารอบนี้นะครับ
ใช่
ปรับ rebalance มานะครับ ซึ่งก็คือ Third Flame Bomb เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะฮะลด cooldown มาหนึ่งวิ แต่เอาจริงๆเด่นๆเลยก็คือ Explosion Blast แรงขึ้นเกือบ สี่ เท่านะฮะกับ skill นี้แล้ว cooldown นะครับ น้อยด้วย ศูนย์จุดเจ็ด หมู่รอบตัวกับ สิบเอ็ด ช่อง แค่คิดภาพนะฮะ เป็นไงฮะ skill นี้
เท่าที่ผมได้ลองนะ แต่ว่าของผมไม่ได้เป็นสายคลิตอนที่ผมลอง ของผมนี่คือยังกดได้เป็นหลักล้าน
หลักล้าน
ในเลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งด้วย
เลเวลหนึ่งด้วย
โอ้โห
อ่า แล้วตอนนี้คือถ้ามันแรงขึ้นสี่เท่าที่เลเวลห้าเนี่ยโอ้น่าจะเป็นร้อยล้านได้ไม่ยากหรือเปล่า ถ้าทำสายคลิมานะครับ
อ่ะถ้าทำสายคีย์ด้วย
ใช่
ใช่ แล้วคือแต่ว่าติด cooldown นะ ศูนย์จุดเจ็ด มันจะน่าเล่นไหมฮะ skill นี้ มันจะเอาไปตีบอสได้ไหม คือ Third Flame เนี่ย cooldown กี่วิเราไม่สนอยู่แล้ว เพราะมันทีเดียวตายถูกไหม
มันจะเป็น damage per screenshot
อ่า
อ่า กดปุ๊บ กด cap หนึ่งที
อ๋อ โอเค ทีนี้เนี่ยมันจะแบบน่าเล่นพอที่จะเอาไปตีบอสอีกสายไหมฮะคุณทาโกะคิดว่าไงบ้าง
แต่ตีบอสผมว่ามันก็ work นะเพราะว่ามันเป็น skill crit ไง skill ที่แบบมี perfect hit เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเอาไปตีบอสต่อให้เราแบบต้องนวดมันหน่อยอะแต่ยังไงมันก็จบบอสได้ก็คือมันตีโดนแล้วกันแล้วความแรงมันก็โอ้ไม่ได้แย่จาก สี่พัน เป็น หมื่นหกพัน หมื่นหกพันเปอร์เซ็นต์ นี่ผมคิดว่าตอนนี้ อาชีพน่าจะเป็น skill เดียวเลยมั้งที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดแล้วไหม หมื่นหกพัน เนี่ย
อ่าหมื่นหก
เยอะเยอะแบบมันเยอะโดยที่ไม่ต้องยังไม่ต้องมีของอะไรนะ
และยังติดคลีอีกเออ
มันติดคีย์ได้อีกโอ้โหเราไปรอบๆตัวกว้างอีก
แล้วก็ แล้วก็ยังไม่มี skill โบนัสยังไม่มี item โบนัสให้
อ่า ยังยังไม่มีอ่า โอ้โห
มีภาพแปลว่า
มีภาพมีภาพ
มีอนาคต skill นี้มีอนาคตถูกไหมครับ
มีอนาคตมีอนาคตแต่ที่แน่คือฟาร์มเนี่ยผมว่าดีแน่คือน่าจะมาแบบล้มพวกสายพัดลมได้ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่ายืนในจุดเดียวกันเนี่ยโอ้รับรองว่าอาชีพนี้ได้เก็บของแน่นอน
อ่า อ๋อเพราะมันกว้างกว่า
กว้างกว่า damage แรงกว่า
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านของ episode ที่หนึ่งนะกับ ห้า อาชีพ เรายังเหลืออีก เจ็ด อาชีพที่จะพูดคุยด้วยกันนะครับใน episode ต่อไปกับแขกรับเชิญ สอง ท่านใหม่ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่าจะเป็นใคร แต่นะครับก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวให้ฝากผลงานฝากช่องกันหน่อยแล้วกันนะ
ครับผมก็ฝากช่อง เอส ซี for Life ไว้ด้วยนะครับผมทาง YouTube แล้วก็ตัว Facebook นะครับผม
ของผมก็ stream อยู่ใน YouTube นะครับช่อง Takoyaki Channel นะครับผมก็มีคลิปวิดีโอแล้วก็มีไลฟ์ตลอดที่นั่นครับผม
อืมครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ